เฮ้ย ถ่ายไหม <laughs> ยูถ่ายยูถ่ายให้เราสิ
ไม่เป็นไร
ยูขอโทษ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยน่ารัก มิวอยู่กับตัวเองอ่ะมิวเป็นตัวของตัวเองมากเลย
ได้มีความสุข ทันจัง ทันจัง ต้องเร่งเครื่อง
พอแล้ว
ไม่ใช่จะถ่ายเก็บไว้ดูยามคิดถึงกัน แล้วมาดูคลิปเนี่ยเราดูเอาเก่าหาที่เป่งอ่ะ นี่อามบอกช่างจะไปหามาเนาะ ที่ไปเอาอะไรมันนะ
ที่ไม่เอาลูกที่ว่าเดินคู่เลยนะ
ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอแล้ว
สวยสวยมากเลย
โคตรฝีมือ
รถหลวงข้างทาง เหมือนใน